พี่ทองครับ มาลัยไรมานพ เขาไม่รู้ครับพี่ทอง ผมยืนอยู่ดีๆ พวงมาลัยพวงนี้ก็ลอยมาคล้องมือผม และมีข้อความเขียนมาด้วยพี่ทอง อ๋อ นี่มีข้อความเขียนมากันครับพี่ ลองอ่านดูสิพี่ทอง อ่านดูสิพี่ทอง แอบเพราะหนังเอ้ย พอดีวันนี้พี่ไม่ได้ใส่เสื้อมา อ๋อ แหม เกี่ยวแรบใส่เสื้อ อ่านแลเตะแก้ว กูอ่านได้ทอง แต่ว่าตัวหนังสือเย็ดๆ ไม่ได้ใส่แว่นกูแลไม่เห็น อ่านแลเตะตู กูไม่ได้ไม้เขี่ยหูมา อ๋อ อ่านแลเตะมานพ ครับพี่ทอง มาลัยพวงนี้เป็นของฟ้าหญิงศรีสุดา แห่งนครโพธิ์ประสาน ใครได้พวงมาลัยพวงนี้แล้ว ชายผู้นั้นจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง และเป็นองค์ราชาของนครโพธิ์ประสาน โอ้โห พี่ทอง พี่ทองครับ ว่าพรือมานพ ผมได้พวงมาลัยพวงนี้ ผมจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิง และเป็นองค์ราชาของนครโพธิ์ประสาน ไอ้มานพ นี่มึงได้มาลัยพวงนี้ มึงได้แต่งงานกับฟ้าหญิง และเป็นองค์ราชาของนครโพธิ์ประสาน ครับพี่ทอง ไอ้มานพ ในเมื่อมึงเป็นองค์ราชา กูนายก แก้วภารโรง โถยาม แหม จัดให้เพื่อนดีๆ เป็น แหม มันเป็นนายกให้กูเป็นภารโรง มึงเป็นภารโรงก็ยังดีกว่ากูนะแก้ว ใช่ กูอยู่นอกรั้ว ให้ไรยามกู นี่แก้วจะได้เป็นภารโรงในโรงเรียน รับรองแก้วอำนาจใหญ่อยู่ที่มึง แล้วอำนาจใหญ่อยู่ที่กู พรืออยู่ที่ครูใหญ่ ครูใหญ่ก็ตอนนั้นกับมึงไม่แต่งแจก็ยืนร้านตู้เปรตอยู่หั่น <laughs> โอ้ จริงอะนะ เออ นายกไอ้แก้วกู ว้า มึงเนี่ยต้องเป็นนายก โอ้ อย่าประมาทนะแก้วนะ นี่ อบต. กูลงมาแล้วนะ ฮัน เออ มาหนึ่งไอ้แก้วนะ สมัยลง อบต. มาหนึ่ง เออ ได้กี่เสียง ก็มาหนึ่งกำเสียงเลย <laughs> แม่มก็เอาเข้มาเป็นผู้นำ ผมจะเล่นไอ้เจ็บแรงเลยครับ แป้งโยง ไปมานพ รีบมา มาลัยเข้าสู่นคร เพื่อมึงจะได้เป็นองค์ราชา ครับพี่ทอง ถ้างั้นพี่ทั้งสามคนนะ ตามผมมาทางนี้เถอะพี่ ตามผมมาเลยพี่ ทีนี้แก้วเรา ไอ้มานพเนี่ยบุญปาดวาสนา เออ ไอ้มานพได้พวงมาลัยแล้ว มึงคนก็ตกแล้วซะแก้ว ตกแล้ว เออ อย่าแรงเลย โอ้ย ถ้าเราว่าหยุดมันไม่ตกมาเลยไงไหม ต้องเก๊กเล็ดก็จะได้ <laughs> ฮะเนอะ ไม่พรื้คืนนี้บายใจครับ ทีนี้แก้วเราอย่าไปเปล่าๆ ใช่ ไอ้มานพได้มาลัยแล้ว เราต้องเฉลิมฉลอง ฮะ เนี่ยบุญปาดวาสนามันแล้ว ถึงทำพรือตอนเดียวรำกลองยาวแก้ว โอ้ รำกลอง เออ รำกลองยาวกันไปเลย แต่กลองยาวแก้วนะ ไอ้หนุกต้องโห่ก่อน ตัวว่าเขาอีตีเครื่องกันได้ โอ้ นั่นแหละต้องโห่ก่อน โอ้ ต้องโห่ก่อน ถ้าไม่โห่ตีเครื่องมาได้ไหม โห่ทีแก้ว โห่ที โห่ที โห่ทีแก้ว โห่ที โห่ที โอ้ แม่โม่กลองยาวด้วยเปรต ไม่ใช่โห่พันนั้น แล้วกูทำพรือรู้ เห็นว่าไอ้กู ตั้งไอ้โห่กลองยาวเสียงลอย เสียงเหลี่ยมชุบมันหยดขี้แกนะ ใครต้องให้มาจัดมือคีย์บอร์ดไง โห เออ ถ้าแกป้อม โอ้ ป้อม มันเสียงดีเพลเลย โลบหรือมึงแลหนังเดียว แต่ป้อมมากินขี้ยาง อันแล้วแต่เสียงเลยเอ็ดใช่ไหม